สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดที่น่าสนใจมากๆครับ เรื่องการเสพสุข
อ๋อค่ะ คำนี้ฟังดูอาจจะเอ่อแรงนิดนึงนะคะ แต่ไม่ใช่ความหมายที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่ครับ ไม่ใช่เรื่องเสพติดอะไรแบบนั้นเลย แต่เป็นการมองความสุขในมุมที่ว่า เออ เราสร้างมันขึ้นมาเองได้ รับรู้ได้จากข้างในตัวเรานี่แหละครับ
อืมค่ะ เป็นมุมมองส่วนตัวจากบทความชิ้นหนึ่งที่ท้าทายความคิดเดิมๆของเราเหมือนกันนะคะ
ที่ว่าความสุขต้องมาจากข้างนอกต้องไปตามหาอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ ที่เรามักจะคิดว่าต้องวิ่งตามหา เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า จริง ๆ แล้วเสพสุขในความหมายนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเรายังไงบ้าง
ครับ คือบทความเนี่ยเขาเปิดเรื่องด้วยการเล่าถึงเพื่อนคนหนึ่ง
อ๋อค่ะ
เป็นผู้หญิงโสดอายุ สี่สิบ กว่าๆละ เธอบอกว่าตัวเองเป็นพวกสุขนิยม
สุขนิยม
ใช่ครับ ชอบเสพสุข ทำอะไรคนเดียวก็ได้ มีความสุขกับโลกส่วนตัวของตัวเอง
อืม น่าสนใจนะคะ คนแบบนี้
ผู้เขียนเขาก็ดูชื่นชมนะครับว่า เออ คนเราควรจะอยู่กับตัวเองให้เป็น เข้าใจตัวเองแล้วก็เลือกสิ่งดีๆ ให้ตัวเอง โดยที่ไม่ต้องไปเบียดเบียนใคร
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ มันสะท้อนเรื่องเออความพอเพียงทางใจ การพึ่งพาตัวเองในการสร้างความสุข
ครับผม
ซึ่งมันจะต่างจากภาพที่เราเห็นบ่อยๆ เนาะ คนที่แบบวิ่งไล่ตามหาความสุข แต่เหมือนไม่เคยเจอสักที
หรือเจอแล้วก็ยังไม่พอ
ใช่ค่ะ ยิ่งได้ยิ่งอยากได้อีกวนไปเรื่อยๆ แบบนี้ มันอาจจะเป็นทางออกหนึ่งก็ได้นะคะ
ทีนี้มาถึงคำที่แบบเป็น keyword เลย เสพสุข
ค่ะ
คำนี้เลย
คือตอนแรกผมฟังก็เอ๊ะนิดนึงเหมือนกัน เพราะคำว่าเสพเนี่ย มันดู
ดูไม่ค่อยดีเนาะ
ใช่ค่ะ ดูมีความหมายในทางลบ แต่ผู้เขียนเขามองว่าเอ๊ะคำนี้แหละเหมาะ
ทำไมฮะ ทำไมถึงเหมาะ
เขาบอกว่าเพราะการเสพในที่นี้มันหมายถึงเราเป็นคนเริ่มเองไงครับ เป็นคนกระทำเอง แล้วความสุขมันก็ไม่ใช่สิ่งเลวร้ายนี่นา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นการหยิบคำที่มีนัยยะลบมาตีความหมายให้เป็นบวก
ประมาณนั้นเลยค่ะ อืม อันนี้น่าทึ่งนะคะ มันเหมือนเป็นการเน้นย้ำเลยว่า ความสุขเนี่ยเราเลือกที่จะบริโภค หรือรับเข้ามาเองได้
ครับ ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอจากข้างนอกอย่างเดียว เป็น active ไม่ใช่ passive
ใช่ใช่ เปลี่ยนจากผู้รอเป็นผู้เลือกเองเลย
แล้วเขายกตัวอย่างไว้ไหมคะว่าการเสพสุขแบบนี้มันทำยังไงได้บ้าง
มีครับ แล้วตัวอย่างนี้คือเรียบง่ายมากเลยครับ เช่นแบบไปนั่งร้านกาแฟสบายๆ
อ่าฮะ
จิบกาแฟ กินขนมหวาน
อืม แค่นี้ก็สุขได้
ใช่ครับ หรือไปนั่งร้านชา จิบชาหอมๆ กับขนมอร่อยๆ หรือแวะเข้าร้านขนมที่หน้าตาสวยๆ เก๋
ค่ะค่ะ นึกภาพออกเลย
ๆ หรือแม้แต่อันนี้เขาก็วงเล็บไว้นะครับว่าไม่ได้สนับสนุนการดื่มจัดๆนะ แต่แบบการไปร้านนั่งดื่มบ้าง
อ๋อ ไปเพื่ออะไรคะ
เพื่อเจอเพื่อนพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตกัน อันเนี้ยก็ถือเป็นความสุขเหมือนกัน เป็นการเสพสุขแบบสังคม
อ๋อ เข้าใจได้ค่ะ คือตัวอย่างพวกนี้มันชี้ว่าการเสพสุขจริง ๆ ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรเลย
ครับผม ง่าย ๆ เลย
แต่คือการใส่ใจชื่นชมกับประสบการณ์เล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันนี้เอง
ใช่เลยครับ
ถ้ามองกว้างขึ้นมันก็คือการฝึกหาความสุขจากสิ่งรอบตัวที่เรามีอยู่แล้ว แค่เราเปิดใจรับรู้มันเท่านั้นเอง
แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องกินดื่มหรือกิจกรรมนะครับ บทความยังพูดไปถึงเรื่องของใจด้วย
เรื่องใจยังไงคะ
เช่น การที่เราเอ่อรักใครสักคนโดยที่เราไม่ได้คาดหวังผลตอบแทนเต็มร้อย หรือว่าการให้อภัยใครสักคนอย่างมีเมตตาจริง
โห อันนี้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะคะ
ๆ ใช่ครับ เขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้ก็นับเป็นการเสพสุขทางใจอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นการขยายความหมายของเสพสุขให้มันครอบคลุมไปถึงมิติทางจิตใจด้วยเนาะ
ครับผม
ที่ความสุขมันเกิดจากการกระทำดีๆ ของเราเองทั้งต่อคนอื่น แล้วก็ต่อความรู้สึกข้างในของเราเอง
ตอนท้ายนี้ผู้เขียนเขาทิ้งไว้ให้คิดได้ดีมากครับ เขาบอกว่าเวลามันเหลือน้อยลงทุกวันนะ ชีวิตเราเนี่ย
จริงค่ะ
อะไรที่ทำแล้วมีความสุข ก็รีบทำไปเถอะ ถึงจะเรียกว่าเสพก็ตาม
อืม ฟังดูเหมือนการกระตุ้นให้ใช้ชีวิตให้เต็มที่นะคะ
ใช่ครับ แต่มันก็มีอีกมุมหนึ่งที่บทความพูดถึงเหมือนกัน ที่ดูจะขัดขัดกับการเสพนิดหน่อย
ค่ะ ยังไงคะ
คือเขาบอกว่าความสุขที่แท้จริงมากๆ เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นตอนที่เราไม่เรียกร้องหามันต่างหาก
อ๋อนั้นก็ขาดกระเสพที่แปลว่าตั้งใจบริโภคสิคะ
นั่นน่ะสิครับ ตอนแรกผมก็คิดแบบนั้น แต่พออ่านดีๆ หรือฟังที่คุณอธิบายมา มันอาจจะไม่ขัดกันซะทีเดียวหรือเปล่าครับ
อืม น่าคิดนะคะ บางทีมันอาจจะหมายถึงว่า การเสพสุขที่ดีที่สุด คือการเปิดใจรับรู้ ชื่นชมแล้วก็ดื่มด่ำกับความสุขที่มันผ่านเข้ามาในแต่ละขณะ
อ่ะฮะ
โดยที่ใจเราไม่ได้คาดคั้น ไม่ได้เรียกร้องว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ต้องอยู่กับเราตลอดไป
อ๋อ เหมือนกับว่าเสพในที่นี้คือการ appreciate การซาบซึ้ง มากกว่าการตะครุบเอา
น่าจะประมาณนั้นเลยค่ะ คือรับรู้สุขตรงหน้าโดยปราศจากความอยากหรือความพยายามจะยึดมันไว้
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า แนวคิดเสพสุขจากบทความนี้จริง ๆ แล้วมันคืออะไร
ค่ะ ถ้าให้สรุปน่าจะเป็นการปรับมุมมองว่าความสุขเนี่ยจริง ๆ มันอยู่ใกล้ตัวเรา สร้างได้จากข้างใน
ครับ จากตัวเราเอง
ใช่ค่ะ ผ่านการชื่นชมสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ รอบตัว การทำดีทั้งต่อตัวเองต่อคนอื่น แล้วก็การอยู่กับปัจจุบัน
โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยวิ่งตามหาจากข้างนอกตลอดเวลา
ถูกต้องค่ะ ลดการวิ่งตามหาจากภายนอกลง
เป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยครับวันนี้
ค่ะ แล้วก็อาจจะขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันเล่น ๆ นะคะ
ครับ เชิญเลยครับ
ถ้าความสุขแท้ ๆ ส่วนหนึ่งมันเกิดจากการที่เราหยุดเรียกร้องหา แล้วการที่เราตั้งใจไปเสพสุขจากสิ่งต่าง ๆ เนี่ย มันคืออะไรกันแน่
อืม
บางทีมันอาจจะไม่ใช่การบริโภคเพื่อเติมเต็มช่องว่าง แต่เป็นการฝึกเปิดรับ แล้วก็ขอบคุณความสุขง่าย ๆ ที่มันเข้ามาในแต่วัน
โดยไม่มีความคาดหวัง
ใช่ค่ะ โดยไม่มีความคาดหวังว่าจะต้องได้อะไรตอบแทน ลองคิดดูสิคะว่า วันนี้มีเรื่องเล็ก ๆ อะไรบ้างที่เราพอจะเสพสุขจากมันได้แบบสบายๆ ชิลๆบ้าง